สวัสดีผู้ชมทุกท่านทุกคนที่เข้ามารับชมเข้ามาต่อในตอนที่แปด ซึ่งผมก็มาไกลมาก มีไข่สองใบ ซื้อมาเรียบร้อย ก็จะเน้น เงินในการซื้อรูน กับเจ้าสีฟ้า รูนแดง ซึ่งมาไกลมาก กับรูนบาเรีย โกงมากเลย รูนแดงดูดเลือด ทุกครั้งที่เราใช้เวท ความจริงก็ขาดเลือดแค่นิดเดียวอะ เลือดเด้งกระฉูดเลย ชอบมากเลยรูนดูดเลือด รูนแดงนี่ถือว่าเป็นไอเทมที่โกงมากสำหรับเกมนี้ บวกกับที่เราไปอัพพลังโจมตีมา มันเลยทำให้ ทุกอย่างง่ายมาก พลังโจมตี ขาดแค่พลังชีวิต ถ้าพลังชีวิตห้าร้อยน่าจะเด้งเลือดประมาณไม่เจ็ด ก็สิบ เด้งเลือดทีละสิบหรือไม่ก็เจ็ด มา ว่ามันจะใช่ด่านสุดท้ายจริงไหม เรามียาสี่ กับคืนชีพสองมั้ง น่าจะคืนชีพแหละไข่ที่ซื้อมา เห็นไหมมันจะมีรูนบาเรียซึ่งจะรับ damage ได้ โคตรเจ๋ง โอ้ย มีสะท้อน damage กับ ลด damage เจ๋งมากแล้ว cooldown ไวสุด ลงมาแล้วเหรอ ลงมาก็บวกเลย ไม่ตาย หลบไม่ทัน โอ้ยโดนอะไร และความเจ๋งก็คือ โดน damage แล้วจะเราจะหายตัว เป็น rune ที่ชอบมาก ไว้สำหรับหลบมอนได้แบบสบายๆ เวลาเจอมอนเยอะๆโอ้ย กระโดดพอดีเลย กระโดดตอนปล่อยเลเซอร์สีแดง เลเซอร์แดงเหรอ พลังโจมตีสูงมาก เน้นอัพพลังโจมตีก่อน เอาก่อนที่แพ้นั่นเพราะเราไม่ได้ เราไม่ได้อัพพลังโจมตีบอส เอ๊ะเรารู้สึกว่าเลเซอร์มันจะเร็วไปเปล่า ไม่ได้คิดเองนะ โคตรไวเลยเลเซอร์ แป๊บเดียวแดง หลบไม่ทันก็ ยังไม่ได้กดยา ยังไม่ได้กดยา มันเอาจริงแล้ว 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 อ๋อ อย่างนี้นี่เอง โอเค อ่าฮะ อ่าฮะ อ๋อ มันต้องใช้ของมันเองเนี่ย ยิงตัวมัน เก็ตละ โอ้ย โดนเฉย ไอ้ตัวบัว โดนอะไรนี่ ไม่ทัน โอ้เลือดก่อน โอ้ มันดูด มันดูด โดนเลเซอร์ได้ เติมเลือดก่อนเดี๋ยวตาย เอานี้อะไรอีก โอ้ยอย่างยาก จะเร็วไปไหน ล่วง เรียบร้อย ก็ไม่ยากนี่หว่า จบไหม จบไหม หรือว่าจบเนื้อเรื่องแรก ไม่จริง สู้เปล่า จบละ ดูดวิญญาณ เออน่าจะจบแหละ จบปะ จบจริงด้วย สปีดเลย หรือว่า ไอ้ที่เรา มาเมื่อกี้ ไม่จริง ที่เราสะสมมาเมื่อกี้ มันอย่าบอกนะ อ๋อได้ได้อยู่ได้อยู่ เอ๊ มีทั้งหมดห้าด่าน เงิน อันนี้ซื้อรูน อัพรูน อันนี้น่าจะเป็นบ่อน้ำมันแหละถ้าไปเจอก็จะเพิ่มเลือดมากขึ้นส่วนนี้น่าจะเป็นไข่ชุบชีวิต ซื้อไข่ชุบชีวิตอันเนี้ย น่าจะไข่มั้งไม่ได้อ่านด้วย อันนี้อัพอัพเต็มแล้ว นี่อันนี้อีกอันหนึ่งที่โคตรโกง รูนอันเนี้ย ถ้าสุ่มเจอหรือได้มานี่โอกาสผ่านนะสูงมาก โกงมากควรอัพไปเต็มก่อน อันนี้รูนเด้งเลือดไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่อันนี้ก็เด้งเลือดอันนี้ก็เหมือนกัน ค่อนข้างโคตรสำคัญเลยเนี่ย มันจะเด้งเลือดเรา ที่โดน damage มั้ง สุดยอดแห่งการโกง ปาเลียก็เจ๋งดี อันเนี้ยซิล โกงเหมือนกันเป็นบล็อก มีอะไรได้อะไรมั่ง อัพให้นี้เต็มไปให้จบจบไป เราเลยไม่ค่อยมีท่าอื่น อัพเต็มเราก็คงมีท่าอื่นไปละ เฮ้ยอันนี้ยังอัพได้อีกเหรอ รอยโค้ด ไม่ได้พลังตัวบอสตัวสุดท้าย มีแค่นี้ไหนดูซิ อันนี้ของ drop ของ drop บอส อ๋อ อันนี้รู้ละคืออะไร คือตัวละคร ของ drop ตัวละคร อันนี้งู ก็ตัวหอก ตัวนก ตัวเล่นดนตรี แล้วก็ ตัวนายกัดสาย สตอรี่ก็เก็บไม่ครบด้วย หาไม่เจอตุ่ม เอ่อ กดยังไงนะ อย่างลืม อันนี้คือชิป ดี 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 เอ็กซ์ เหรอ ชิป ชิป ดี ดี อ๋อ กดชิปเพื่อเลือก อ๋อ อ๋อ เป็น มันเป็นท่านี่เอง อ๋อ นี่ชิป ซี ซี อะไรอีกอันหนึ่งอะ กดชิปค้างไว้ ชิป A ไม่ใช่ ชิป ดี ดี ยังไงนะ ไอ้ท่านี้มันกดยังไงวะ แล้วเราสลับตุ่มไปแล้วไง ปัญหา ชิป ดี ดี เอ็กซ์ น่าจะเป็น Z มากกว่านะตัว D จริงด้วย พอตั้งตุ่มไว้มันก็คือชิป ดี ดี เอ็กซ์ ก็คือ เอ เอ็กซ์ นั่น พอผมตั้งตุ่มไว้ไหนขอดูนี้สิ ชิป C และนี่คืออะไร ไม่มีอะไรละ ออกไปสำรวจ ดูดิว่ามีอะไรใหม่ ด่านพอด่านสุดท้าย ตัวเถาวัลย์มานับว่าเป็นบอสก็ว่า โคตรแรง จบได้แบบแป๊บเดียว เอาลืม ลืมซื้อรูน มาแต่ตัว ลืมซื้อรูนเสียเงิน เสียเงินฟรีเลย ยอด ลองเลย เผาไหม้ อ๋อ ดีๆ นี่คือซ้ายขวา ตัวดี อ๋อ นี่นี่เอง อ๋อ ก็คือกด กดไปข้างหน้าย้ำๆ อย่างนี้นี่เอง ข้างหน้าซ้ายขวาก็คือ กดเดินซ้ายขวา ก็ว่าดีๆคืออะไร ผมปรับมาเป็นลูกศรไง ก็เลยงง ดีๆก็วิ่งไง แดช อย่างนี้นี่เอง ทำไมเราไม่อัพ skill นี้ตั้งแต่ทีแรก อัพ skill สีแดงนี่สบายเลยอย่างเงี้ย ตั้งแต่ทีแรก เล่นง่ายเลย สุดยอด นี่เราไปดู เดี๋ยวเลือดก็เต็มเหมือนเดิม ไปดูว่ามันมีอะไรใหม่ๆไหม ยิ่งหลบ เรายังอัพไม่เต็มเลย จิบค้างไว้ น่าจะ combo skill นะ เฮ้ย โอ้ นี่แหละ เราจะได้ลองสักที นี่ทำอะไร combo เก้าสิบ หกสิบ เออ โดนแล้วไง โอ้ ไม่เสร็จแน่ เกือบไม่ทัน มาทดสอบรูนพอดี ได้รูนแดงที่ต้องการ ยอดรูน เฮ้ย อะไรวะ ว้าว ยอดมาก เสียอย่างเดียวคือถ้าไม่ตายมันกระจอกมากเลย จริง ถ้าไม่ตายกระจอกมาก แต่เป็นรูนที่โกงจริง เด้งเลือดทีละสาม แล้วเราก็ลืมซื้อรูนเนี่ย ซื้อมานี่ป่านี้ก็คือแบบ จบไปละ เงินตั้งร้อยหก ร้อยหกสิบ ไม่ได้ซื้อสักบาท นี่มันท่าดาบสองคมชัดๆเลย สุดยอด สุดยอด เป็นท่าที่โกงมาก เอาเลย เลือดเต็มแล้วแป๊บเดียว โอ้ เป็นท่าที่โกงยิง กรงเล็บเพลิง แรงด้วย แรงกว่าท่าไม่ตาย เออ กดว้าไปหาศัตรูแล้วงั้น โอ้ เพิ่มเลือดสามสามเมื่อกี้ หรือว่ามันซ้อนกันก็ไม่รู้ น่าจะซ้อนปะ เออ เลือดเด้งกระฉูดเลย จบง่าย จบแล้ว ตีบอสครั้งสุดท้าย ก็จะปิดเกมนี้ยาวๆไปเลย รวมถึงเปลี่ยน skill บอสให้โหดยิ่งกว่าเดิม บอกเลยว่าบอสไม่ง่าย ครึ่งหลอด แรงจริง หยุดบอสไม่ได้ละ แล้วหลบได้ด้วย สุดจริง เลือดแทบไม่ลดเลย ตายบอส เลือดแทบไม่ลดเลย ถ้าเล่นดีๆนี่เลือดไม่ลดหรอกด่านแรก ไม่ลดแม้แต่หยดเดียว แค่นี้ก็เลือดเต็มละ ดูกัน มันแอดจริงๆ จัดว่าเป็นเกมที่เล่นง่าย ถ้าเล่นแบบสองคนก็คงจบแป๊บเดียว สองคนสี่คน น่าจะจบไว อ่า คืนชีพจริงด้วย ไถ่คืนชีพฉันหมดแล้ว สรุปคืนชีพไปครั้งเดียว น่าจะรอคูลดาวน์นะ จากแววแล้ว ทำไมเราไม่ซื้อมาตั้งนาน ไถ่คืนชีพ ทำไมฉันถึงไม่ซื้อไข่คืนชีพ นอกยาเรายังอัพไม่ครบเลยเนี่ย เพิ่งรู้ อืม เวลาลูกแก้วแดงๆ ไอ้สองอันนี้ก็ต้องอัพก่อน ตอนนี้ก็ทอย ลูกแก้ว เงิน มานา ดรอป ตาการดรอป ลูก อัพพวกนี้เต็ม ก็จบไปแล้วสำหรับเกมนี้ ก็ปิดซีรีส์ เจอกันใหม่ เกมหน้า บ๊ายบายจ้า